ส่วนสถานการณ์ล่าสุดวันนี้ก็มีประเด็นเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคใต้
ค่ะ
นะวันนี้นายกลงพื้นที่มทหนึ่งลงพื้นที่ แต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ไปดูที่สุราษฎร์ธานีก่อนนี่คือสภาพวันนี้นะครับ เป็นคลิปที่ทางเรือนจำกลางสุราษฎร์ ได้เผยแพร่ คือจะเห็นว่าระดับน้ำบางพื้นที่นี่ยังสูงอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลายพื้นที่ก็ลดแล้ว นะอันนี้ที่สุราษฎร์ก่อนนะครับบริเวณ ถนน นะ หน้า อำเภอกาญจนดิษฐ์นะ เรือนจำไม่ได้รับผลกระทบรุนแรง
อืม อยู่ที่สูง
นะ เนี่ยอันนี้เป็นภาพสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็สุราษฎร์ธานีเนี่ยอำเภอที่หนักอำเภอหนึ่งก็กาญจนดิษฐ์นะครับ
ใช่ค่ะ
นะ ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์บางจุดนะฮะ ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ฮะแต่ในวันนี้นะฮะ
จุดนี้นี่ ห้าสิบ เซนน่ะ
ครับ แล้วก็ แยกพ่วงอำเภอกาญจนดิษฐ์นะ สภาพน้ำวันนี้ฮะ เนี่ยรถก็ไปได้แต่ไปแบบนี้ฮะ
ต้องช้า ๆ เนาะ
นะ
น้ำสูง
อันนี้คือสถานการณ์ช่วงกลางวันนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ โรงเรียนประถมพุทธนิคม นะ อันนี้ที่ ชัยยา
ค่ะ อำเภอไชยา
สภาพเป็นแบบนี้นะฮะ บริเวณหน้าโรงเรียนวันนี้นะครับ
ค่ะ
นะยังมีสภาพน้ำท่วมขังอยู่นะช่วงกลางวัน นะ แล้วก็ที่เห็นภาพแชร์กันเยอะในโลกโซเชียลเนี่ยก็เป็นบ้านที่ยุบตัวลง นะบ้านหลังนี้ครับ
อืม
อันนี้เป็นภาพเมื่อ เมื่อวาน
ค่ะ
นะ ที่ตำบล คลองฉนวนอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โอ้คนก็ฮือฮากันว่าทำไมมันยุบได้ขนาดนั้นนะ เนี่ยบ้านหลังนี้สร้างมาได้สามเดือน เจ้าของเนี่ยเปิดเผยนะว่าไม่ได้ลงเสาเข็ม
อืม มันเลยยุบ
นะก็เลยเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะ เนี่ยโอ้เป็นที่ฮือฮากันนะ
อืม
นะเพราะว่าบ้านทั้งหลังนะสภาพเป็นแบบเนี้ย
คือดินมันสไลด์ไงคะ
นะฮะ
ก็เลยยุบเลย
เนี่ยครับ นะแล้วก็ที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะที่อำเภอเวียงสะนะ นะนอกจากบ้านหลังนี้แล้วเนี่ย วันนี้ ศูนย์จิตอาสาพระราชทานจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับร่วมกับอำเภอกาญจนดิษฐ์ทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า เหล่ากาชาดจังหวัด นะก็ตั้งโรงครัวพระราชทานครับจัดอาหารปรุงสำเร็จนำไปแจกจ่ายพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ นะเพราะว่าบางส่วนไม่สามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้ตามปกติครับ
ค่ะ
ก็ต้องการอาหารปรุงสุกนะฮะ นี่ครับ ก็เป็นความช่วยเหลือ จากทั้งทหารนะแล้วก็หน่วยงานในจังหวัดนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่สุราษฎร์นะครับ นะโรงครัวพระราชทาน นะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ
นี่ คือมีหลายจุดนะโรงครัวพระราชทานเนี่ยนะ แล้วก็ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะที่แชร์กันเยอะก่อนหน้านี้เป็นภาพฮือฮาก็คือที่วัดเจดีย์โอ้น้ำท่วมวัดเจดีย์นะวัดไอ้ไข่ไง
อ๋อ อ๋อ วัดไอ้ไข่
แต่ว่าล่าสุดลดแล้วนะครับนี่คือภาพล่าสุดเลย
อ่า น้ำแห้งแล้วที่สิชลนะคะ
ภาพก่อนหน้านี้คือน้ำท่วมขังนะ
ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
อ่าใครจะไป กราบไหว้ขอพรอะไรไอ้ไข่ก็ไปได้แล้ว
ค่ะ
นะฮะอันนี้ที่นครศรีธรรมราชอำเภอสิชล ในสภาพล่าสุดนะครับ นะคือเวลารายงานข่าวน้ำท่วมเนี่ยเราต้องพยายามย้ำว่าภาพในเมื่อไหร่ นะอันนี้คือภาพวันนี้เลยนะเมื่อช่วงสายๆวันนี้ครับ นี่ ตอนแรกเนี่ยน้ำตรงนี้เต็มหมดเลยนะ
อืม
แชร์กันเมื่อวานนี้ฮะ
ค่ะ
นะตอนนี้ ทางศูนย์อนุรักษ์นะไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยได้บอกว่าสถานการณ์ปกติแล้ว ด้วยการจัดระบบระบายน้ำของทางวัดเยี่ยมมากน้ำมาเร็วก็ไปเร็ว นะแต่ว่าถ้าจะไปเนี่ยตรวจสอบเส้นทางเท่านั้นเอง
ค่ะ
ว่าเส้นทางจุดไหนเสียหายอย่างเงี้ยแต่ถ้าตรงที่วัดเนี่ยไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะอันนี้ที่สิชลแล้วก็สิชลอีกจุดหนึ่งนะ นายกตาเล็กอัปเดตให้ฮะ นะถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง นะอำเภอสิชลรถผ่านได้ทุกชนิดแล้ววันนี้
โอ้เมื่อวานยังท่วมอยู่เลยค่ะจุดนี้
จุดนี้แหละฮะ
ค่ะ
นี่
เรารายงานไปนะคะ
ครับ
แยกบ้านหิน
อ่าตอนนี้ลดแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงสายๆวันนี้ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะอันนี้ตำบลปากพูนนะ นะก็มีการอัปเดตนะว่าโอ้สถานการณ์น้ำยังสูงอยู่ นะ นี่นะฮะที่อัปเดตกันแล้วก็ทำคลิปถ่ายคลิปมาด้วยนะ
ค่ะ
ลอยคอฮะ นะ นี่ แล้วก็ถ้าเป็นภาพจุดอื่นๆฮะ นะนครศรีธรรมราชนี่บางจุดนะยังมีน้ำท่วมขังนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ในนครศรีธรรมราช นะครับ เนี่ยระดับน้ำนะน้ำลงค่อนข้างจะช้านะ นะหลายจุดนะฮะ นะนอกจากตรงวัดไอ้ไข่ในรถรถและวัดเจดีย์
ค่ะ
แต่บางจุดเนี่ยยังมีน้ำท่วมอยู่ฮะ อันนี้นครศรีธรรมราชนะ
ค่ะ
มีทั้งย่านที่เป็นชุมชนมีทั้งย่านที่เป็นพื้นที่เกษตรนะอันนี้ในหมู่บ้านจัดสรรนะ นะ บอกว่าเป็นพูลวิลล่าแล้วตอนนี้
<laughs> น้ำล้อมรอบ
เนี่ย น้ำล้อมรอบฮะ
ค่ะ
แต่คนในโลกโซเชียลที่ ใช้มือถือก็อัปเดตกันนะแม้กระทั่งที่เป็นพื้นที่เกษตรอย่างเงี้ยนะ น้ำก็ท่วมขัง
อย่างจุดนี้บ้านบ้านเสาธงนะคะ
นี่ครับ ครับ นี่ อ่า นี่ก็นครศรีธรรมราชนะครับ
อันนี้ก็ในเมืองนะคะ
เนี่ย โอ้คลองนะล้นนะฮะ
อืม
นี่อันนี้คือในเขตเมืองฮะ
ค่ะ
นะแล้วก็ทางทหารครับนะก็จัดชุดนะ มีทั้งแพทย์มีทั้งการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะ จัดส่งไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช นะ เนี่ยทีม สภากาชาดไทยทีมทหารศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานครับ
ค่ะ
นะ ก็ระดมกำลังเข้าไปช่วยเหลือนะครับสนามบินนครศรีธรรมราช บริการปกตินะครับ นะสนามบินนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ถนนในเมืองเนี่ยวันนี้จะเป็นพื้นที่ที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่แต่เริ่มลดแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ลดค่อนข้างจะช้าระดับน้ำลดลงค่อนข้างจะช้า
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ในพื้นที่อำเภอเมืองนะฮะ นี่จุดต่างๆแล้วภาพมุมสูงวันนี้ สมาคมตอบโต้ภัยพิบัตินะได้เปิดเผยภาพมุมสูง น้ำท่วมใหญ่เมืองคอนนะมาเดือนธันวาคมหกเจ็ดบันทึกเอาไว้เลย นะโอ้โหมาเดือนนี้นะ
เป็นน้ำท่วมใหญ่เลย
ดูสิฮะ ที่เห็นอยู่เนี่ยคือพื้นที่เมืองเลยนะ
ค่ะ
นะเมืองคอนเลยฮะโอ้โห
น้ำนี่แผ่ไปหลายซอกซอยเลย
นะ แฟนเพจของทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนะก็ได้เล่าอีกมุมหนึ่งนะ คือตอนนี้ นะโครงการโครงการหนึ่งที่นครศรีธรรมราชยังไม่เสร็จนะ ก็คือโครงการอันเนื่องมาจากแนวพระราชดำรินะแก้ปัญหาอุทกภัยนครศรีธรรมราช โครงการยังไม่เสร็จคืบหน้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ คลองที่ขุดแล้วบางส่วนเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่เป็นแก้มลิง รองรับมวลน้ำหลากได้ถึงสามล้านลูกบาศก์เมตร ช่วยบรรเทา น้ำที่จะเข้าเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชได้ อย่างมีประสิทธิภาพ คือช่วยทุเลาอ่ะ
ค่ะ
เป็นแก้มลิงมารับเอาไว้เนี่ยประมาณสามล้านลูกบาศก์เมตร
อืม
แต่ถ้าโครงการเสร็จจะผันน้ำจากคลองท่าดีออกทะเลโดยตรง จะลด อุทกภัยได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อื
อันนี้ในเขตเทศบาลเมืองเทศบาลนครศรีธรรมราช
ม ถ้าเสร็จนะ
ถ้าเสร็จแต่ว่าที่หาดใหญ่เนี่ยอันนี้เพิ่มเติมว่าที่หาดใหญ่เขาเสร็จแล้วไง
ค่ะ
นะโครงการ
คลองรอหนึ่ง
คลองอะนะเพราะฉะนั้นในเขตเมืองหาดใหญ่จึงโอ้โหปีนี้เนี่ย ได้รับผลกระทบแต่ไม่ถึงกับหายนะเพราะมีคลองโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริช่วยเอาไว้
ค่ะ
ที่นครศรีธรรมราชก็มีโครงการแต่ยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จแล้วจะดีกว่านี้
ค่ะ
นะก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องนครศรีธรรมราชซึ่งทั้งทหารในพื้นที่ปภในพื้นที่มูลนิธิต่างๆก็ระดมกำลังกันไปช่วยแต่วันแรกๆนะครับอันนี้คือภาพวันก่อนนะ อันนี้ทหารรบพิเศษ
ค่ะ
ฝ่ากระแสน้ำไปช่วยเด็กและผู้สูงวัยที่อำเภอสิชลนะ ท่านผู้ชมลองนึกภาพระดับน้ำแบบนี้ยังกับอยู่ในทะเลอะ
อืม
น้ำแบบนี้เลยฮะ
แล้วมีกระแสที่แรงด้วย
เพราะฉะนั้นอันนี้ย้ำนะเป็นภาพเก่านะเป็นภาพวัน วันสองวันที่ผ่านมาเมื่อวานนะ นะตอนนี้ระดับน้ำไม่ได้รุนแรงขนาดนี้
ค่ะ
นะ นะเข้าสู่แนวทางจะลดอ่ะนะ แต่ว่าสถานะล่าสุดตรงนี้ลดแค่ไหนอันนี้ยังไม่ทราบนะแต่ว่าสถานการณ์ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนี้แล้วนี่คือตอนที่เข้าไปช่วย
ค่ะ หนัก
นะโอ้โหนี่ก็เป็นเจ้าที่ทหารนะครับ ในพื้นที่ครับ ฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วย นะฮะ เนี่ยปีนหน้าต่างขึ้นไป
ค่ะ
รอเรือแป๊บหนึ่งครับ เรือกำลังหาทางเข้าอยู่
โอ้เนี่ยก็ช่วยกันออกมานะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่แฟนเพจของพระสมปอง นะพระสมปองด้วงศรีสงฆ์ นะก็มีการอัปเดตนะ มีการอัปเดตภาพบรรยากาศนะ สถานการณ์ครับ นะ ภาพจากแฟนเพจพระสมปองด้วงศรีสงฆ์นะครับ ก็จะเป็นความเสียหายนะ ที่โบสถ์วัดป่าเรียน ตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าศาลาครับ นะ พังลงมาครับ นะก็สร้างความสะเทือนใจเนี่ยเห็นไหม
อือฮึ
อันนี้เป็นภาพ นะ เหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
ที่มีการอัปเดตกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันก่อน นะ
คือถล่มเลย
ที่ให้ดูก็เพื่อให้ดูว่าหลังจากนี้การฟื้นฟูอ่ะ นะ โอ้นี่ครับก็สร้างความสะเทือนใจให้กับพุทธศาสนิกชนนะครับ
ค่ะ
นะ